ชีวิตจะมีความสุขได้หาได้ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะคิดดีทำดีเลือกปฏิบัติดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้วค่ะชีวิตในหนึ่งวันแม่สมศรีเช้านี้นะคะดีหน่อยนะคะดีหน่อยอะไรเอ่ยเช้านี้คือแม่สมศรีไม่ต้องไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนค่ะพ่อใหญ่กลับมาแล้วค่ะพ่อใหญ่กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอีกแล้วค่ะทำหน้าที่อะไรเอ่ยคือพ่อใหญ่กลับมาจากสเปนแล้วนะคะปกติแม่สมศรีก็จะมีหน้าที่ไปส่งตลอดเกือบสองอาทิตย์ที่พ่อใหญ่ไม่อยู่แม่สมศรีก็จะไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนเองก่อนที่จะเบิ่งรถไปทำงานแต่วันนี้ดีหน่อยค่ะแม่สมศรีก็ไม่ต้องไปส่งสาวน้อยนะคะพ่อใหญ่จะไปส่งสาวน้อยเองด้วยวิธีไหนเอ่ยเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะเรามาดูกันเลยค่ะตามไปเลยค่ะสวัสดีหรือยังสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค ค่ะวันนี้สายบู๊ค่ะสายบู๊จะไปโรงเรียนนานๆทีได้ขี่จักรยานไปโรงเรียนนะคะพ่อใหญ่จะไปส่งค่ะแต่ว่าแต่ว่าอะไรเอ่ยพ่อใหญ่จะให้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่กรอกน้ำคะ Why you not fill the water up? The water you not fill the up. นางจะขี่จักรยานไปที่โรงเรียนด้วยค่ะพี่น้องค่ะถ้าวันไหนพ่อไปส่งนางก็จะเอาจักรยานไปนะคะหนูจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะพอดีพ่อใหญ่เพิ่งมาถึงค่ะพ่อใหญ่เพิ่งมาถึงก็ให้ทำหน้าที่เลยแม่ก็เตรียมตัวไปทำงานให้พ่อใหญ่ไปส่งเด็กๆที่โรงเรียน Have a nice day. Give me kiss. Give me kiss. Give me kiss. Love you. Yeah.
I love you.
ฮะ
Yeah, give me.
วายไปค่ะ Have a nice day. ไปเลยค่ะส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะคะสนุกนางเลยค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วดอกไม้หน้าบ้านแม่สมศรีเหมือนเดิมค่ะทุกๆท่านค่ะมีมดด้วยนะคะมีมดดีกว่ามีอย่างอื่นนะคะเพราะว่าถ้ามีอย่างอื่นนี่เดี๋ยวเขากินทั้งใบทั้งดอกหมดนะคะพี่น้องค่ะมีอย่างอื่นนี่หมายถึงอะไรก็คือพวกหอยทากนะคะพี่น้องแล้วก็ตัวอะไรนะคะที่เขาจะมากินดอกไม้ของเราว้าวดูดอกไม้สิคะสวยงามมากเดี๋ยวแม่สมศรีจะให้ดูดอกลายเสือนะคะที่แม่สมศรีอยากนำเสนอก็คือดอกลายเสือค่ะนี่ค่ะออกดอกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะออกดอกเต็มเลยนะคะ ทำไม ก้านนี้เหมือนเขาจะหักเลย ลมแรงมากค่ะเมื่อคืนนี้ ว้าว ดูสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชีวิตในหนึ่งวันแม่สมศรี ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ วันนี้ วันนี้ดีหน่อยก็คือมี มี อ่า พ่อใหญ่ไปส่งเด็ก พ่อใหญ่ไปส่งสาวน้อยแทนแม่สมศรี แม่สมศรีก็ไม่ต้องวิ่งสู้ฟัด เราก็มาจัดการตัวเองไปค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะเข้างาน ในวันนี้นะคะ ในเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานเราก็ต้อง มาเตรียมน้ำเหมือนเดิมนะคะ แม่สมศรี จะเตรียมไปดื่มที่ทำงานค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย วันนี้มีแค่แตงกับแตงกวากับเลมอนนะคะ มะนาวสีเหลืองค่ะ เพราะว่าแม่สมศรีไม่ได้ซื้ออ่า มิ้นท์มาค่ะพี่น้องค่ะ แตงนี่ช่วยได้ดีนะคะ ใครที่ร่างกายอมน้ำบวมน้ำนะคะ ทานแตงกวาเยอะๆนะคะ เพราะว่าแตงกวาจะช่วยให้ ขับของเสีย ขับน้ำที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเราขับออกมานะคะ ทานกันเยอะๆนะคะ แตงกวา อ่า กินเป็น กับเครื่องเคียงหรือว่า มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในน้ำแล้วก็ดื่ม นี่ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีเลยนะคะ แตงกวานี่มีประโยชน์มากค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องร่างกายอมน้ำนะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าล้างก่อนนะคะ ล้างออกหนึ่งน้ำหรือว่าสองน้ำ แล้วเราก็มาใส่ น้ำแช่ไว้นะคะ ดื่มเย็นๆ คลายกระหายนะคะ คลายกระหายหิวเข้ากับร่างเข้ากับอากาศร้อนๆที่เมืองไทยนะคะ ดื่มน้ำแตงกวา มีประโยชน์ด้วยค่ะ ใส่ใบสะระแหน่ไปสัก สองสาม ใบหรือว่าเลมอนเข้าไปด้วย นี่ค่ะพี่น้องค่ะทำแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้แม่สมศรีขอโทษทีนะคะ ไม่มีใบสะระแหน่ เราก็ มีแต่แตงกวากับเลมอนแบบนี้เลยนะคะ แม่สมศรีก็จะมาล้างออกแล้วก็จะกดน้ำเข้าไปอีกทีนึงนะคะ มาค่ะมาดูกันค่ะ เรามาล้างออกก่อนนะคะ ล้างกันแบบนี้ล้างกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของแม่สมศรีค่ะ หลังจากที่ส่งสาวน้อยไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะสาวน้อยวันนี้ไปโรงเรียนกับพ่อใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่เป็นคนไปส่งนะคะ นางได้ปั่นจักรยานไปด้วยนางดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่น้ำแข็งไปด้วยเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะมากดน้ำใส่ไปอีกทีนึงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเราได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่สมศรีมีอะไร เอาไปทานที่ทำงานเลยมาดูกันมีส้มค่ะพี่น้องค่ะส้ม วิตามินซีผลไม้นะคะ กับลูกพลัม พลัมหรือเปล่าคะมียาคูด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ดูกันจบคลิปนะคะ พี่น้องค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในหนึ่งวันของแม่สมศรีนะคะ ชีวิตอยู่เมืองนอกใช่ว่าจะสบายนะคะ ถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน เราก็จะไม่มีเงินเข้ามานะคะ อยากได้อยากมีเราต้องลงมือทำค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวังอยู่ตอนนี้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่สู้ต่อไปนะคะ สักวันต้องเป็นวันของเราค่ะ ไม่วันนี้หรือว่าวันไหนก็ต้องวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องถึงฝั่งฝัน อย่าท้อนะคะเพื่อนๆค่ะ สู้ค่ะ สู้เท่านั้นค่ะ ที่จะนำพาชีวิตเราไปถึงฝั่งฝั่งฝันและเป้าหมาย ที่เราคาดหวังไว้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่สมศรีด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ